ถ้าพี่เอาเป็นน่ะ รอบนั้นน่ะก้อนหวยออกอ่ะ อาจารย์ฝันว่าอาจารย์นอตไปหานะมามาแปดเจ็ดแปดพี่ชอบแบบนี้ไหมคะ
ที่สองมาแล้วครับ
เหมือนแปดนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์เนาะจัด
จะงาม
ข้าวหลามนะครับผมมาชุดใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน
เอานับเอาเลยครับเด้อยูทูบเบอร์เนี่ยเพิ่นถึงตามราคาเหรอครับบางละล้าน
ฮะบังละล้านเหรอครับ
ครับ
โอ้
นับเบิ่งมันถึงจักล้านสามสิบล้านมันบ่บอกไปอยู่ได้อนั่น
โอ้ สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีครับ ถูกเยอะไหมครับผม
ได้เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นโอ้
บนมาให้ถูกสามตัวก็เลยได้ค่ะ
อ๋อบนบนปู่องค์ดำไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมวันนี้จัดข้าวหลามมากี่บั้งครับนี่
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าบั้งนะฮะทุกท่าน โอ้ครับนี่ฮะข้าวหลามเก้าสิบเก้าบั้งพี่มาจากที่ไหนนะครับ
มหาสารคามจ้า
มาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับผม ปู่อิ่มแน่นะวันนี้ <laughs> ชุดใหญ่เลย
ถ้าพี่เอาเป็นน่ะ รอบนั้นน่ะก้อนหวยออกอ่ะ อาจารย์ฝันว่าอาจารย์นอตไปหานะ
อ๋อ
บอกว่าหกหนึ่งให้ซื้อข้างล่างอ่ะหกหนึ่งเก้าให้ซื้อล่างไหม แต่ว่าคือซื้อเก่าหนึ่งคักแล้วพี่ก็เลยบ่ซื้ออีก
อื ม อ๋อ ในฝันใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
ก่อนก่อน
ฟันก้อนหวยออกไหมคะ
อ๋อ ถ้าเอาเป็นเนาะ
เท้าเป็นก็ยังคือคือซื้อเก่าหนึ่งหลายคักแล้ว
อื
ซื้อเก่าหนึ่งหลายแล้วก็เลยพ่อนี่
ม ครับ
พี่ก็เลย เนี่ยแต่ยาว
ข้าวหลามเก้าสิบเก้างวดที่แล้วได้หลายนะ
ค่ะ ได้เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่น
จ้า
สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมา
บ่ซื้อซื่อๆนะตอนนั้น ตอนเอาเงินให้ปู่ก็เก้า
เก้า เก้าเจ็ดเก้าตอนตอนที่ที่ที่เอาแบ่งหาร้อยอ่ะ
เจ็ดเก้า หยัดในปาก
ใส่ไทยตังปูอ่ะค่ะ
เป็นหก
เป็นหกหนึ่งเก้าเลยนะ
อื
อ๋อ
ม
วันที่ก้อนหวยออก ฝันเห็นอาจารย์นอตตี้ไปหา แล้วก็จุดธูปให้ว่า เลขรางว่าต้องกลับหกหนึ่งเก้า
อืม
แต่แต่ไม่ตัดหกหนึ่งไหมเสียดาย
จะได้
อ
เสียดายค่ะ
แต่ตัดหกหืนึ่งออก
ม
แม่นพี่พี่พี่บ่ซื้อเลยเพราะว่าพี่มักกับหนึ่งเก่ากว่า
มักหนึ่งเก้าอืม
ค่ะ
แม่นค่ะไปไปเอา
อ่ะผมช่วยยกไหมครับ
อืมได้ค่ะ ขอบคุณมากมาก
เก้าสิบเก้า
อ่ามา เดี๋ยวผม
ได้สามตัวไหมคะ
พี่ได้ใช่พี่ได้สามตัวค่ะ พี่บอกว่า ถ้าถ้าถ้าพี่ได้สามตัวพี่จะเอาของสิบเก้าบาท
ได้ไหมครับยกได้ไหมพ่อ หนักไหมหามไหมพ่อมาผมช่วยหาม อืม
หนักอยู่ค่ะ
หนัก
สามตัวตรง
มาด้านไหนด้านไหน
ไปทางไหนครับ
ข้าวหลามเก้าสิบเก้า
อ้อมไปนู่นเลยเนาะ
ด้านนู้นเลย
บ้องเก้าสิบเก้า
นี่ข้าวหลามเก้าสิบเก้า
สาร
บ้องเลยนะฮะ
ไม่เมื่อคืนฝันเห็นปู่นะคะ
อืม
ถวายเก้าสิบเก้าบ้าง
วันนี้ก็คึกคักนะทุกท่านนะ คนมาเยอะ
เมื่อคืนฝันเห็นปู่ใช่ค่ะแต่ปู่จะย้ายที่นี่พี่แต่ย้าย
อื้อ จิ้ม
นี่เขาไปใส่
เห็นไหม ค่ะ
นี่ก็วันเย็บติดกันตรงนี้
ตอนนี้กูย้ายทำบุญค่ะ
ครับคุณแม่
แล้วที่มาอยู่ฝั่งนี้
นี่นะครับ
นี่ฮะ
คุณแม่บ่รอดผมอาจารย์
เข้าเข้ามาไหว้ปู่
ไกลครับ
ไม่ค่ะ
คุณพี่จะตีเลขฝันยังไงคะ ฝันงวดนี้
พี่มักอีดีคือพี่มักแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
พี่ว่ามา มาแปดเจ็ดแปดพี่ชอบแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ
แปดเจ็ดแปด
ชอบชอบแบบนี้ค่ะ
อาจารย์เข้าสอง
ทูบทูบทูบเลขอยู่ไหนค่ะ
อยู่ด้านหน้าค่ะตรงซุ้มตรง
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปนู่นก่อนเนาะ
อะไปบูชาทูบเลขมาก่อนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ไปบูชาทูบ
ทางนี้ก็มีพี่เป็นโชคดีเหมือนกัน
ก็คือซื้ออย่างเดียวก็ก็ซื้อ ก็คือแบบคือจะได้จะมาตั้งแต่ตอนปีใหม่แล้วอะมันมันมันไม่ถูกแต่ว่ามันตัวมันได้ตัวสี่ห้าสี่ใช่ไหมงวดที่แล้วอะมันได้ตัวกลับมันมันไม่ได้ตัวอย่างเดียวทีนี้พอมารอบนี้ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าชอบเจ็ดเก้าก็เลยเพิ่มเก้าเจ็ดเก้าไป
แสดงว่า ห้าสิบสี่ก็ได้โต๊ด
ได้
ได้โจทย์ไปได้
ได้ประมาณเท่าไหร่ได้ครับแม่
อ๋อ ตัวห้าสี่มันได้อยู่เอ่อไม่เยอะ เราซื้อไม่เยอะตัวแค่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวสามอ๋อ
แล้วพอมาเก้าเจ็ดเก้าแล้วคะ
เก้าเจ็ดเก้าตัวห้าสิบเอง
อื
แล้วก็ได้ตัวสองตัว ได้ลอตเตอรี่สามคู่แค่นั้นไม่ได้ซื้อเยอะอะไร
ม โอ้ รวมแล้วก็ประมาณสองหมื่น
ค่ะ
ประมาณสองหมื่นได้เนาะ
มาจากลพบุรีนะคะ
อ่าเศรษฐีจาก
ใช่มาจากลพบุรี
วันนี้อาจจะไม่ได้อยู่
ลพบุรีนะครับ ผู้โชคดี
ค่ะ อาจจะไม่ได้อยู่อะ
อะแล้วงวดนี้ชอบชอบตัวไหนครับ
ชอบแปดเจ็ดค่ะ
ชอบปอดแปดเจ็ด
ใช่ค่ะ
โอ้ตรงกับเลขพี่อันนั้นเลยเมื่อกี้อะขอบคุณมากครับ
และคือตั้งใจมากเลยตั้งใจที่อยากจะมาที่นี่มากเลย
อืมพี่ท่านนี้ก็ชอบแปดเจ็ดเนาะ
มีฝันดีอะไรไหมคะคุณพี่
ไม่อะค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ถวายข้าวหลาม เพื่อนก็ชอบแปดแปดเจ็ดเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนกำลังจุดธูปอยู่เรารอลุ้นว่าจะออกมาตรงกับเลขที่เพื่อนชอบหรือเปล่า นั่นก็คือแปดเจ็ดนะครับ นี่ข้าวหลามเก้าสิบเก้าบั้งอะรอลุ้นเดี๋ยวเพื่อนจุดธูปก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นคุณแม่ที่เพื่อนเดินทางมาจากลพบุรี รวมกับลอตเตอรี่แล้วก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะ ซึ่งงวดนี้เพื่อนก็ชอบ 87 เหมือนกันนะครับ ท่านนี้ก็ชอบ 87 เหมือนกัน รอลุ้นตัวเลขถ้าตัวเลขออกมาเพื่อนจุดธูปออกมาแล้วออกมา 87 เนี่ย โอ้โห น่าจะเตรียมเฮเลยแหละนะ อร่อยจริงนะขนาดผมกินคำเดียวผมยังว่าอร่อยเลย เนี่ยตอนนี้พี่เพิ่นจุดธูปเสียงทายไปแล้วนะหรือว่าธูปตัวเลขนั่นเอง จุดใส่ที่บั้งข้าวหลามเลยนะทุกท่าน พี่อยากให้เลขออกมาเป็นตัวอะไรครับ
อืมมีแปดไหมอาจารย์ว่าล่ะค่ะ
อ่า ถ้าแปดมานี่คือเตรียมเฮเลยเนาะ
ค่ะ ซื้อซื้อเป๋าตังไว้รูดเลยค่ะในในลอตืเตอรี่ค่ะ
อ ม อะถ้าแปดมานี่ก็โอเคเลยนะ แบงค์ห้าร้อยที่พี่จะใส่เลขอะไรเอ่ย
หกเก้าห้าค่ะ
หกเก้าห้าเลขท้ายแบงค์ห้าร้อยที่พี่เพิ่นจะใส่ที่ปากปู่
งวดงวดงวดเมื่อกี้หกหกหนึ่งเลยนะคะ
อืม ตัวแรกออกมาแล้วครับ หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด
เดี๋ยวนะอาจารย์นี่แหละ
อย่าลืมครับเมื่อกี้ลืมถ่าย
ได้ได้มาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ทุกวันไหมคะพี่
ก็ก็ไม่ทุกวันเท่าไหร่ พี่ขอก่อนก่อนพี่พอพี่มาแล้วรอบหนึ่งไง ก่อนพี่มาพี่บอกว่าพี่ขอค่าน้ำมัน พี่กอธิษฐานเนาะหาปู่นี่แหละ ที่ว่าหวยสามตัวใช่ไหมเรารอบนั้นน่ะ
ค่ะ
อะไรเจ็ดเก้าเก้าอะไรนะ
ศูนย์เก้าเจ็ดอะไรนะ
อ๋อ คือ
ที่ที่ว่ามันนั่นแหละพี่ได้อยู่
คือได้ลาวมาเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
จ้าไทยเมื่อกี้พี่กับพ่ออาจารย์บอกว่ามาสี่เห็นบ่พี่ก็มากว่าจังได้กะหามนั่นสินะพี่ก็เลยซื้อห้าสี่ห้าสี่ห้าอย่างเสียพี่ก็กลับหก
อ๋อ
ค่ะ
กลับพี่ซื้อมาอย่างนี้พี่จะซื้ออย่างนี้
อื ม
แต่งวดนี้งวดนี้พี่พี่มาพี่มาแปดเจ็ด
อื
สามตัวล่ะคะ คุณพี่
ม
แปดเจ็ดแปดค่ะ
ชอบตัวไหน แปดเจ็ดแปด
สามตัวแปดเจ็ดแปดมา
เทคนิคคนถูกสามตัว
เรามาลุ้นเลขทูปไปด้วยกัน
ถ้าว่าคือพี่เป็นคนจะถูกหวยเรื่อยๆมาตลอดค่ะ ถูกมาตลอด ถูกปุ๊บถามว่าเหลือไหมไม่เหลือพี่ก็ทำบุญ พี่จะทำบุญเรื่อย
ค่ะ
อืม เป็นสายบุญอยู่แล้วเนาะอ่ะ
เหมือนเป็นเทคนิคด้วยนะพี่เนาะ ถูกและทำบุญไปด้วย
ๆจ้าพี่พี่ทำบุญค่ะ ถ้าเงินคือเงินมาแบบนี้นะพี่จะทำบุญ
อืม อ่ะ เดี๋ยวรอดูครับ ตัวที่สองกำลังจะโผล่หัวออกมาครับตอนนี้ หัวมนมนๆนะ เป็นหัวมนมนๆทุกท่าน
พี่ฟันวาน
เดี๋ยวค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอโอเคค่ะ
เป็นเป็นปู่ที่ที่ไม้ของอาจารย์นอตทีน่ะ
ไม้ครู
มามาคล้องคอพี่แหมแล้วในพี่ก็เลยจับ เลยเลยพี่เลยตื่นขึ้นมาพี่เลยมาจับคอเจ้าของ ตกใจเลยเด้
ตกใจเพราะว่า
อืม
ตกใจไม่รู้นึกแบบเป็นคืองูเกี่ยวนะแต่ว่าเป็นเป็นไม้ของอาจารย์นั่นแหละพี่พี่ฝันอย่างสี่เลย แล้วพี่ก็ไข่มาเลย
อืม
แล้วก็ถูกเลขเลย
ค่ะ
เฮ้ยแปดจริงๆ
แปดนะเนาะ
คล้ายๆแปดอยู่นะ
แปดคือแปดว่าแปดกับเก่าอะค่ะ
ที่สองมาแล้วครับ
เหมือนแปดนะ
แปดกับสามนี่คล้ายๆ
เออเหมือนแปดเลยหัวกลมๆแล้วมันเหมือนจะใหญ่ตรงกลาง
เนาะ
อ่าน้องชื่ออะไรนะ
อ่ะ เดี๋ยวดูตัวที่สองครับ
แปดหรือเก้านะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์นะครับ
ตัวที่สองเป็นคล้ายๆศูนย์นะทุกท่าน หนึ่งศูนย์หรือเปล่าเนาะ
ทีแรกคิดว่าจะแปด
เนาะค่ะ
ก็รอลุ้นตัวต่อไปนะครับ
ที่ว่าศูนย์แปด
อ่ะ ชัดเจนครับหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์
อะไรตัว อะไรค่ะ
อืมอย่าบอกชุดได้หนึ่งศูนย์ศูนย์หรือจะแปดอ่ะแปดอีกแล้วเดาเป็นแปดก่อนเลย
แปด แต่แต่แต่วงหน่อยเนาะค่ะเนาะถ้าหนึ่งศูนย์แปดนี่ทุ่มเลยดินี่
ถ้าหัวเล็กๆมันเป็นแปดอยู่
ตกย้ำเลยเนาะถ้าได้หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยย้ำเลขอาจารย์เลย
ย้ำเหรอคะ
ย้ำว่าศูนย์แปดมาแน่อะไรประมาณนั้น
เบิ่ง เบิ่งเนี่ยค่ะว่ะ
อื
ร้อยสองใบ
ม ครับ
จัดไปแล้วหนึ่งร้อยสองใบ
จัดไปแล้วค่ะ
เพิ่นจัดไปแล้วร้อยสองใบนะครับ
อ๋อศูนย์แปดศูนย์แปดค่ะ
หลักแปด
หลักแปดหนึ่งร้อยสองใบเพิ่นจัดไปแล้วอืมเลขหาย
เฮ้ย เลขยังไม่ขึ้น
อยู่ๆเลขก็หาย
เลขหาย เลขหาย
อ้าวหัวหายเฉยเลย
เลขเปลี่ยน
เลขหาย
หืม
เอ้า
อ้าวเปลี่ยนเป็นห้าจุ๋ย
ห้าเหรอ
แปดบ่
เมื่อกี้กลมเลยนะ
แต่ดูผ่านกล้องมันก็มีเลขอะ
อืม
แต่ดูตาเปล่ารู้สึกว่าเลขจะหาย
มึก
กลายเป็นอะไรเป็นตัวอีทเลย
เป็นตัวอะไร
เนาะ
เอา
เก้าบ่
จะแปดก็ไม่ชัด จะเก้าก็ไม่ชัวร์
เนาะหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าด้วยเนาะ
หนึ่งศูนย์เก้าครับหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะ
หนึ่งศูนย์เก้า
อ๋อโอเคเนาะพี่เพิ่นจุดได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับผม ซึ่งงวดนี้พี่เพิ่นชอบแปดเจ็ดนะครับงวดที่แล้วก็รับ
แต่แต่ว่าหวยตัวเองตัวนี้เลยค่ะ
รับเกือบแสนโอ้
คือหวยตัวเองคือตัวนี้
คือที่ที่ซื้อไว้คือตัวนี้เลย
ค่ะ แต่ถามว่าชอบคือที่ชอบหวยอาจารย์คือแปดเจ็ด
อื
แต่
ม
ซื้อแล้วค่ะ
แต่ว่าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าพี่เพิ่นจัดไว้แล้วนะครับ
ซื้อซื้อซื้อเยอะ ซื้อเยอะค่ะ
เยอะเลยร้อยกว่าใบ
จัดแล้วค่ะ
ร้อยกว่าใบหนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ คือคือหนูจัดมาแล้ว ตัวนี้เลยค่ะ
อ่า ตรงเลยเนาะ
โอ
ตรงกับ้เลขถูกเลยแต่จัดมาแล้ว
นี่นี่ หนูจัดมาแล้ว
ขนลุกเลย พี่เพิ่นจัดหนึ่งศูนย์เก้ามาแล้วร้อยกว่าใบ พอมาจุดธูปปรากฏว่าขึ้นหนึ่งศูนย์เก้าจริงๆ ทุกท่าน อ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ